วาดหน้าคนมุมตรงกะขนาดส่วนหัว แล้วลากเส้นตรงลงมา จากนั้นแบ่งให้เป็น สาม ส่วนครึ่ง หาระยะห่างของตา แล้วใช้ดินสอวัดออกมา เราก็จะได้ขนาดของดวงตาค่ะ วางตำแหน่งจมูก ร่างโครงสร้างโดยรวมก่อนนะคะ เราจะร่างโครงสร้างรวมๆไว้ก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บรายละเอียดที่หลัง ในส่วนของปากเราจะดูมุมปากค่ะ สังเกตความหนาของริมฝีปากบนและล่าง คิ้วเราจะร่างโครงคิ้วไว้คร่าวๆค่ะ จากนั้นร่างหน้าผากโครงหน้า ผมใบหูและคอลงมา สัดส่วนบนใบหน้าแบ่งได้ สาม ส่วนครึ่งค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง คางถึงปลายจมูก ส่วนที่ สอง ปลายจมูกถึงคิ้ว ส่วนที่ สาม คิ้วถึงหน้าผาก และอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นกะโหลกหรือผมนะคะ พอร่างโดยรวมเสร็จแล้วใส่รายละเอียดกล้ามเนื้อและ mark ตำแหน่งในส่วนที่เป็นเงาบนใบหน้าไว้ค่ะ เช่น ตาดำ เงาใต้จมูก ปากบน ริมฝีปากล่าง คาง โครงหน้านะคะ รวมถึงช่วงคอไปไหปลาร้าเลยค่ะ ด้วยการร่างไว้คร่าวๆนะคะ เน้นเส้นให้เข้มขึ้นตรงบริเวณจุดเด่นบนใบหน้านะคะ ร่างรายละเอียดตาดำ วางตำแหน่งแสงสะท้อนในตาดำไว้นะคะ เพิ่มน้ำหนักขนคิ้วให้เข้มขึ้น แล้ว mark ตำแหน่งเงาบนใบหน้า ด้วยการลงเงาใต้จมูก ปากบน ผม คุมน้ำหนักไว้กลางๆนะคะ สุดท้ายเก็บรายละเอียด